สวัสดีครับ militarymadness นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำสินค้า นิดหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ Thigh Strap Adapter แล้วก็ Thigh Strap 2 ชิ้นเป็นชุด ขายเป็นชุดนะครับ หรือว่าจริงๆก็ซื้อแยกก็ขายแหละ มีปัญหา เดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึง นิดเดียว มัน โอเค ประมาณนี้ โดยปกติแล้วเนี่ย สายรัดต้นขาของทุกคนเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะตรงกลางของ QLS ก็จะอยู่ประมาณนี้มันจะพาดอยู่อย่างนี้ข้างอยู่ในช่องเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะรัดสูงมาก สูงมากทำให้มันเข้าเรียกว่า เข้าเป้าแล้วกัน เพราะฉะนั้นเราก็จะมาติดตั้งตัว Thigh Strap Adapter เพื่อที่จะ ดึงระยะมันลงปกติเนี่ยมันจะอยู่ช่วงนี้ ช่วงนี้ก็ อยู่ตรงนี้ แล้วแต่ถ้าเราติด Thigh Strap ปุ๊บ มันก็จะดึงลงมาอยู่ ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ ก็จะมี center ก็จะห่างกันประมาณ อันนี้ผมขอทำแบบหยาบๆเลยนะ เกือบ3 นิ้วครับ มันก็จะดึงจุดรัดลงมาเกือบ3 นิ้ว ก็จะทำให้สบาย สบายจุดนั้นลงอีก3 นิ้ว โอเค มาดูกันว่าทำยังไง ถ้าท่านมี QLS หรือซอง Safariland อยู่แล้วแบบนี้ง่ายมากครับ ก็ตอนแรกก็ ชุดมันก็เป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้1อันกับอันนี้1อัน นี่ของใหม่เลย สวยๆเลยงานดีมาก นี่ยี่ห้อเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ งานดีมากๆ ก็ ปลดมันออกมาก่อน แล้วก็กะว่าเราจะไว้ตรงไหน อันนี้ผมทำคร่าวๆเนาะ เดี๋ยวคุณไปปรับกันเอาเอง อันนี้ผมไว้ตรงนี้ ผมจะเอา thigh strap ไปแถวนี้ ก็ปลดออกมา ไว้ช่วงนี้เนาะ ไว้ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรครับ ปลดอย่างเดียว ไปไว้ตรงนี้แล้วกัน มโนไปก่อน เราค่อยปรับทีหลัง สมมติว่าอยู่ตรงนี้ แค่นี้ เกือบเสร็จแล้วครับ แล้วก็เก็บสายเข้าไปซะ โอเค ประมาณนี้จะได้แบบนี้เนาะ จากนั้น เอาซองมา นี่ตัว QLS อยู่นี่ มันก็มี QLS เนี่ยมีน็อตยึด3ตัวเนาะ เราปลดแค่ตัวล่างตัวเดียว ไขควงครับ Phillips head ปลดแค่ตัวล่าง ตัวนี้ มองไม่เห็นก็ ทนแล้วนะครับ แค่ตัวล่างออก พยายาม โอเคหลุดแล้วแหละ จากนั้นก็เอา tie strap รูเนี้ยมีรูเดียว tie strap ใส่เข้าไปแทน ก็จะออกมาแบบนี้ อันนี้ผมรู้แล้วผมทำผิดด้าน กลับก่อน กลับด้าน โอเค ชึบมันจะรัดแบบนี้ จากนั้นก็แค่เอาน็อตใส่กลับเข้าไป ไม่ต้องขันให้มันแน่นมากนะครับเอาแค่พอตึง ให้มันโยกได้หน่อยอย่างเงี้ยสำหรับผมอะผมไม่ชอบตึงไป คลายออกนิดนึง ให้มันพอโยกได้นะนิดหน่อยพอละ แค่นี้ครับเสร็จแล้วแล้วก็ได้ละเห็นไหมมันก็จะเป็น แบบนี้ละ ตัวนี้ให้มันโยกได้หน่อยนะครับ มันคลายก็มาขันเอาเรื่องปกติครับ นี่ตอนนี้จะเห็นแล้วว่าจุด drop มัน drop สายลงมาเนาะเมื่อก่อนสายอยู่ตรงนี้นี่เหลืออยู่ตรงนี้ลองวัดกันใหม่ ประมาณ3 นิ้วได้นี่ ประมาณนี้ เกือบ3 นิ้วนะครับ drop ลงมา แค่นี้เองตอนนี้ เป้าคุณก็จะสบายขึ้นละถ้าดูไกลๆก็จะเห็นว่าโอ้มัน drop ลงมาพอสมควรแล้วมันจะไม่ไป อัดอยู่ตรงนี้แล้วก็ลงมานิดหนึ่งแค่นี้เองครับวิธีการติดตั้งง่ายมากๆแล้วก็ค่าตัวเนี่ยเฉพาะ อะแดปเตอร์เดียวเนี่ยถูกมากๆแค่230 บาทเป็นพลาสติกนะครับหนาประมาณ ก็ไม่เคยวัดเนาะประมาณ3 มิล เป็นพลาสติกมันก็งอได้ระดับหนึ่งครับอย่างนี้งอได้มันไม่หักง่ายๆหรอกครับเพราะว่า มันไม่มี motion อะไรแบบนี้ครับมันแค่ขึ้นลง ขาเราขึ้นอย่างนี้เนาะขาเราไม่ได้แบะออกเนาะ ขาคนแค่ขึ้นลงแบบนี้ ประมาณนี้ก็ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับมีเป็นยกชุดเลยยกชุดนี่คุ้มมากๆสาย Made in USA แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยเพียง890 บาทมั้ง ดูได้ละสบายตัวขึ้นละแค่นี้ครับก็ สนใจติดต่อก็ได้หรือว่าเข็มขัดคอ Essential Battle Belt ก็ได้เช่นกัน นี่สวยๆ โอเคเรียบร้อยผมเปลี่ยนของผมแล้ว ไม่ถึง5 นาทียังไงก็ฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ